ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Identity ที วี
ว้าว
วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณเพลินกับภู พร้อมช่องใหม่ของเขานั่นเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานแปะหน้าเลย พร้อมลิงก์นะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
น่าจะได้ยินนะครับ น่าจะได้ยิน
มามาเริ่มแบบแรกกัน ถ้ามีเสียงไออะไรก็ขออภัยด้วยเพราะ
เพราะเป็นหวัด
ชายเป็นหวัดครับ นิดหนึ่งติดโควิด ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> โอเค
ลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ย
อ่ะลดแล้ว
คุณลดคุณลดเกินไปไหม
ไม่เกิน ไม่เกินแปดสิบ แปดสิบเดซิเบล
เดซิเบลด้วยนะ
มาเสียง
เราเกิดอยู่ที่บ้านเล็ก
เราเกิดอยู่ที่กำแพงที่ไม่มีสุสาน
ห้องวีอยู่นี่
อยู่ใกล้มากเลย
ใช่ เอาเงียบจังกันวะ หันตัวอะไร
ไม่รู้ ไฟยังไม่ได้ดูด ก็เลยไม่เห็น
ฉันกลัวปิงมากเลย
ปิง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 
ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยอัพคลิป
ใช่ ดองไว้อย่างเดียวครับ พวกเรารองดองคลิปไว้ เยอะมากเลย
ลงลงลงไปงั้นเลย
<laughs> ต้องการใจ อุ้ย
คลิปของเราต้องมีการคอนเทนต์และก็ ให้มันสนุก
เดี๋ยวผมไปช่วย
วิ sorry นะทุกคน ไอนิดหนึ่ง เอานักบวชหญิงอีกคนล้มแล้วนี่หว่า ใช่ไหม
ไม่เข้าไปช่วยบ้างเลยเหรอฮะ
อะไร ฉันจะไม่ช่วย นางแมงมุมหรอ
ใช่เอเตอร์
เออฉันขอเรียกอีอีอะไรนะ อีนาอิบก่อน ขวดแจ็คอะ โห อยู่ข้างล่างเลยเหรอ โอ้มีกอด อือหือ
แตกไปครับ ไปครับ ไปสิ เอ เอฟ เค หรือ
ทุกคนดูนี่สิ ก่อนแรกเราเอาไว้ตรงกำแพงใช่ไหม แต่มันอยู่ตรงพื้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
เราต้องตีว่าวด้วยครับ ตีว่าว ตีว่าว แล้วก็โจมตี
โอ้มีกอด
แล้วก็บักหารับจ้าง เดินสิ เดินเดิน
ทุกคนดูเครื่องเราก่อน เอิม ไม่มีใครรอดแน่เลย ทุกคนต้องตุยแน่ๆ
ตายหมดครับ ตายหมด
อ้าว ทำไมไม่วาร์ป ทุกคนต้องตุยแน่ๆ อ้าว แล้ววาร์ปมาทำไม
ฟ้าไว้ช่วยคนอื่น
วาบซี เอา
ตึ้งตึ้งมันไล่ฉันเออช่วยไปช่วยไปช่วยช่วยช่วยเออจบ
เราช่วยสองคนก่อนนะทุกคน
ชีวิต ชีวิต ตายหมด
นางบวชหญิงอีกคนปิงเหรอ
แน่นอน ตายแล้วทหารรับจ้างครับคุณตาย
เราต้องตุยนี่นี่
คุณตายแล้วทหารรับจ้างครับคุณตาย กดยากจังเลย
เราต้องตุยนี่นี่
ตีไปครับ
แล้ววาร์ปมาทำไมนี่อ่ะ อ้าวทุกคน กำละ
บล็อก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 ไปสิไปสิไปก็ไม่ไปโอ้โห
อ้าวฉันอุตส่าห์ไปช่วย
อ่ะต้องลองไปก่อนนะครับทุกคน ตั้งใจถอดรหัสเด้อ
ได้ตั้งใจมากโอ้โหล้มต่อหน้าเราเลย
ขอให้ไปอย่างสู่สุคตินะครับ
แอบมึงถืออยู่นะ
เราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวัน